ทุกคนรู้จักเรากันไหม เราคือผักเสี้ยนนะ ผักพื้นบ้านง่ายๆ ที่สร้างรายได้แบบไม่ธรรมดา สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จัก เมล็ดผักเสี้ยน แล้วก็ผักเสี้ยน ผักพื้นบ้านง่ายๆ ที่สร้างรายได้แบบไม่ธรรมดาให้กับสวนนี้ น้องไม่ใช่วัชพืช แต่น้องคือผักพื้นบ้าน ที่มีประโยชน์ และก็สร้างรายได้แบบง่ายมากๆ วันนี้มารู้จักน้องผักเสี้ยน แล้วบุ๋มจะให้น้องผักเสี้ยนนะคะ เป็นคนดำเนินรายการไปเลยค่ะ ไปรู้จักกันเลย น้องผักเสี้ยนมาแล้วจ้า ที่สวนของแม่บุ๋มมีเราเยอะมากๆเลย ทั้งที่เกิดเองและแบบตั้งใจปลูกนะคะ ที่นี่จะกินเราแบบที่เป็นต้นมีใบห้าแฉกและมีดอกสีขาว หรือชอบเรียกเราว่าผักเสี้ยนบ้านหรือผักเสี้ยนขาว แต่แม่บุ๋มบอกว่าเกิดมา 37 ปี นึกว่าผักเสี้ยนขนที่มีใบสามแฉก มีดอกออกสีม่วงชมพูอ่อนๆจะกินไม่ได้ แต่พอมาทำคลิปนี้ละจ้า เปิดโลกเลย แม่บุ๋มบอกว่าเพิ่งรู้ว่าผักเสี้ยนขนก็กินได้และเป็นยาด้วย ดองกินเหมือนกับผักเสี้ยนขาว บ้านพี่ๆคนไหนกินผักเสี้ยนอะไร คอมเมนต์มาบอกน้องผักเสี้ยนได้นะจ๊ะ แต่วันนี้มีเราเป็นพระเอกนะ จะมีแต่เราที่เป็นผักเสี้ยนขาว เราเกิดเก่งเหมือนวัชพืชเหมือนหญ้า แต่เราคือผักที่กินได้ ส่วนแม่บุ๋มจะมีเมล็ดที่เก็บเอง เก็บจากต้นแก่เดิมๆที่เคยมี ต้นแก่ที่มีฝักยาว ฝักของเราจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีน้ำตาล แม่บุ๋มก็จะเอากระป๋องน้อยๆมาเดินลูดเอาเมล็ดจากฝักของเรา เมล็ดของเราจะมีสีน้ำตาลปนดำ ในฝักนึงมีเมล็ดเราจำนวนมากๆเลยนะ มาดูกระป๋องเมล็ดกันดีกว่า มีมากขนาดเนี้ยท้าไม่ถูกเลย ต้องหว่านอีกกี่ปีถึงจะหมดเมล็ดที่กระป๋องนี้ เมล็ดของเราแบบนี้นะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากจะเก็บให้ได้นานๆ เอาเราใส่ถุงพลาสติก มัดยางอย่างดี เก็บในที่แห้งและเย็น ถ้านึกอะไรไม่ออก เอาเราไปแช่ตู้เย็นเลยนะ เมล็ดผักอื่นๆก็เหมือนกัน ถึงจะมีเมล็ดเองขนาดนี้นะ ส่วนของแม่บุ๋มก็ชอบปลูกเราแบบวิธีที่ไม่ตั้งใจ ทำไมถึงบอกว่าไม่ตั้งใจอะเหรอ ชอบเอาเราไปแอมแปะกับผักอื่นๆ หรือตรงไหนก็ได้ที่มีน้ำพุ่งไปถึง แบบไม่ต้องตั้งใจรดน้ำเอง น้องว่ามันเหมือนขี้เกียจไหมอะแต่แม่บุ๋มบอกว่าให้ใช้คำว่าสะดวกสบาย ง่ายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะพาไปดูว่ามีเราเกิดที่ตรงไหนบ้าง ใต้ท่อส่งน้ำที่รั่วๆ ก็แค่เอาเสียมมาสับๆดิน แล้วก็เอาเมล็ดโรยไว้ ลืมเรื่องรดน้ำไปได้เลยนะ ใต้โคนต้นกล้วย แม่บุ๋มชอบบอกว่า ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าพืช3ระดับ มีระดับสูงคือต้นกล้วย มีระดับกลางคือผักกาดเขียวและแตงกวา และมีเราคือผักเสี้ยนที่เป็นระดับล่างสุด อยู่ตรงนี้นะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำทีเดียวได้ประโยชน์3อย่าง พี่ๆคนไหนจะปลูกน้องผักเสี้ยนแบบที่สวนนี้ หรือจะทำเป็นแปลงปลูกเหมือนผักอื่นๆก็ได้นะ สับดินให้ร่วนหว่านเมล็ด แล้วก็รอแค่ 3-4 วันเราก็งอกแล้ว อย่าลืมรดน้ำเราให้ชุ่มๆด้วยนะ มีปุ๋ยคอกก็ใส่ให้เราหน่อย เราจะได้ต้นอวบๆอ้วนๆ แค่ 20 วันก็เก็บเราได้แล้วนะ ถอนเราแบบนี้ หรือจะเด็ดยอดก็ยิ่งดี เราจะได้แตกยอดใหม่เยอะๆ ถ้าเด็ดยอดเราแบบนี้อีกสักอาทิตย์ก็จะได้เด็ดยอดที่2และที่3เราไปได้เรื่อยๆเลยนะ เพื่อนๆเห็นหรือยัง ผักเสี้ยนขาวแบบเรา น่าปลูกมากๆเลยนะ ปลูกง่าย ปลูกด้วยเมล็ด โรคและแมลงก็ไม่เยอะ เพราะเรามีกลิ่นเฉพาะตัว ขอน้ำให้เราทุกวันก็พอ ไม่ต้องมีค้าง ใช้เวลาน้อยก็ได้เก็บเกี่ยว เรียกว่าผักเสี้ยน ปลูกง่าย ต้นทุนน้อย และรายได้ดี แล้วจะมีรายได้จากน้องผักเสี้ยนแบบเราได้แบบไหนอะเหรอ ที่สวนของแม่บุ๋มจะชอบเอาเรามาดอง ก่อนจะทำเป็นถุงถุงถุงละ10 บาท ไปขายพร้อมกับผักอื่นๆ กว่าจะมาถึงวันนี้ สวนนี้น่าจะขายผักเสี้ยนดองไปหลายสิบหม้อแล้ว แต่ละหม้อก็ได้หลายสิบบาท บางทีได้เป็นร้อยเลยนะ วิธีดองหรือทำส้มผักเสี้ยน แต่ละบ้านก็จะมีสูตรไม่เหมือนกัน วันนี้จะพามาดูสูตรของยายกัน อันดับแรกเลยนะ ไปเก็บเราและผองเพื่อนมาก่อนเลย อย่าลืมคัดเอาแต่ยอดอ่อนๆ แล้วก็เอาเรามาเด็ดยอดอ่อนๆ คัดหญ้าคัดฟางอีกทีนึง ระหว่างที่คัดเรามาดูประโยชน์ของเราดีกว่า เราคือผักเสี้ยนที่นิยมทำมาดองเป็นอาหาร เราไม่ใช่แค่แซบนะ แต่เรายังช่วยบำรุงเลือด บำรุงร่างกายได้ ช่วยต่อต้านมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระ รากของเราถ้าต้มแล้วจะเป็นยาแก้ไอ รักษาเลือดออกตามไรฟันได้ ผักเสี้ยนดองจะช่วยขับประจำเดือนของแม่ๆได้ด้วยนะ แล้วยังมีประโยชน์อีกหลากหลายอย่างเลย คัดเราเสร็จแล้วก็เอาเราไปล้างน้ำให้สะอาด เรามักจะมีเศษดินติดมาตามใต้ใบ ตามลำต้นและตามราก ค่อยคัดเศษหญ้าอื่นๆออกอีกสักรอบด้วยนะ ก่อนจะเอาเรามาผึ่งลมอีกสักหน่อย แล้วค่อยเอาผักเสี้ยนแบบเรามาขยำกับเกลือ ให้ขยำขยำขยำไปเรื่อยๆ จนเราอ่อนตัวลง และมีน้ำขืนเขียวออกมา ก่อนจะเอาเราไปล้างน้ำเพื่อเอาน้ำขืนเหม็นเขียวออกจนหมด ส่วนแม่บุ๋มจะมีผักดอง คือผักเสี้ยนแบบเรานะ พี่ผักแป้นหรือพี่กุ้ยช่าย พี่ต้นหอม น้ากะหล่ำปี สลับสลับกันไป แม่บุ๋มก็จะมีผักดองกินแบบไม่ต้องเบื่อ ลูกค้าของที่สวนเราก็จะมีผักดองให้กินแบบหลากหลายชนิด ล้างมาจนเสร็จแล้วมาเริ่มปรุงรสกันดีกว่า มีเกลือนะ น้ำตาลทรายแดงและผงชูรส เพื่อถนอมอาหาร และเพื่อปรุงให้เรามีรสชาติมากขึ้น อย่าลืมใส่ข้าวเหนียวสุก ล้างน้ำสักปั้นเล็กๆด้วยนะ จากนั้นเติมน้ำเปล่าสะอาดและปิดฝาให้มิดชิดไว้สัก2 คืน จะได้ผักเสี้ยนดองที่มีรสเปรี้ยวสีออกเหลืองๆแบบนี้ เอามากรอกใส่ถุง ขายถุงละ 10 บาทก็ขายดี หรือจะเอาเรามากินกับปลาแดกบอง น้ำพริกปลาทู แกงใส่กระดูกหมู แกงส้มใส่ปลา แต่วันนี้แม่บุ๋มขอนำเสนอเมนู ส้มผักเสี้ยนผัดไข่ มีไข่ ผักเสี้ยนนะ เอาไปสับให้เล็กๆ จะได้กินง่ายๆ กระเทียมทุบ ผงนัวน้ำมันหอยน้ำตาล ใส่กระเทียมเจียวน้ำมัน พอกระเทียมเริ่มหอม ให้ตอกไข่ยีลงไป ก่อนที่จะใส่ผักเสี้ยนและปรุงรส แม่ๆจำไว้นะ อย่าปรุงรสหนักมือ ผักเสี้ยนดองแบบเรา มีรสชาติเปรี้ยวและเค็มนัวอยู่แล้ว เมนูนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยนัวมากๆจ้า ดูมาจนถึงตอนนี้ ผักเสี้ยนแบบเราที่เป็นผักพื้นบ้านแบบสุดๆ เกิดเองได้คล้ายกับวัชพืช
ทางผักเสี้ยน
คนไม่รู้จักก็จะมองว่าไร้ค่า แต่ที่สวนนี้เรามีค่านะ ส้มผักเสี้ยน1หม้อรายได้100กว่าบาท จากผักที่แทบไม่มีต้นทุนในการปลูกเลย
ส้มผักเสี้ยนถุงละ10 บาท
มีพี่ๆคนไหนอยากปลูกเราบ้างหรือยังจ๊ะ
กินกับน้ำพริกกะปิ
เอาเราไปหว่านไว้ตามข้างๆแปลงผัก
กินกับป่นปลาทู แกงใส่กระดูกหมู
เก็บเรามาดอง กอกเราไปขายกับผักอื่นๆ ทำถุงละ10 บาท 10 ถุงก็ได้เงิน100แล้วนะจ๊ะ รายได้ง่ายๆ หาได้ทุกวัน จากสวนของเราเอง บุ๋มกลับมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ น้องส้มผักเสี้ยน รายงานตัวไปยาวมากๆเลย มีพี่ๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักน้องส้มผักเสี้ยนไหมคะ คอมเมนต์ แชร์กันได้นะคะ หรือบางคนเห็นแต่ไม่เคยกิน คิดว่าเขาเป็นวัชพืช ไม่มีประโยชน์ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ น่าเอาน้องผักเสี้ยนไปปลูกไว้กิน เอาไปไว้ดองขาย สามารถกด Subscribe ให้กำลังใจบุ๋มมยุรีปลูกผักได้นะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่ามยุรีปลูกผักจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีกค่ะ